สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมะนาวอีหลีนะครับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมนก นกสีนะครับที่ผมผสมไว้นะครับ มาดูนะครับ มาดูนกสีที่ผมผสมไว้พวกนี้เป็นนกลูกผสมนะครับ ที่ผมผสมเองนะครับก็ ลักๆนะครับลักๆเดี๋ยวผมให้ดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ นะครับ เป็นนกหนุ่มนะครับ อายุสี่ห้าเดือนนะครับกำลังขันเต็มเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่เสียงดีนะครับ ตัวนี้ เสียงดี เป็นนกที่ ผมคัดไว้นะครับ คัดไว้ตัวหนึ่งเป็นลูกนกนะครับ เสียงดีเขาจะเอาไว้ฝึกนะครับ ไว้ฝึกนกต่อ แล้วก็จะมีพวกแฟนซี่นะครับ แฟนซี่นกสีจะให้มาดูนะครับในสีมีผมเหลือไว้นะครับ ตัวนี้เป็นนกเผือกนะครับ เป็นนกเผือกนกขาวนะครับ นกขาว นกสองเดือนนะครับ เป็นนกสองเดือน ตัวนี้เป็นนกสองเดือน แล้วก็ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นนก นกสามเดือนนะครับ ตัวนี้สามเดือนสี่เดือนนะครับสามสี่เดือนนะครับ ตัวนี้ เป็นนกแดงนะครับ ตัวนี้เป็นนกแดงนะครับ นกแดง เป็นนกแดงที่ พวกนี้เป็นเลือดเจ็ดสิบห้านะครับ นกแดงพวกนี้เลือดเจ็ดสิบห้า เป็นลูกป้อนนะครับ พวกนี้ลูกป้อน แล้วก็ตัวนี้เป็นเผือกนะครับ ตัวนี้เป็นเผือกอายุสองเดือนนะครับสองเดือน เป็นนกสีอีกตัวหนึ่งนะครับสองเดือน สองเดือน แล้วก็ ตัวนี้นะครับสองกุ๊กนะครับสองกุ๊กสองกุ๊กสองกุ๊กนะครับ ตัวนี้สองกุ๊กนะครับ ผมคัดไว้ก็ตอนนี้เหลือบ่หลายแล้วนะครับ เพราะว่านกก็เริ่มจำหน่ายออกไปเยอะแล้วครับก็ ช่วงนี้ไข่ก็ไม่ค่อยออกนะครับ ไข่เน่าหลายไข่แล้วครับ ไข่เน่าหลายไข่แล้ว แล้วก็ไปดูอ่านกต่อนะครับเดี๋ยวพาไปดูนกต่อพอพันธุ์นะครับ เป็นนกนกใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับ เป็นนกฮัดใหม่นะครับ เป็นนกเจ็ดสิบห้าฮัดใหม่เดี๋ยวผมจะเอาเขาไปฮัดที่ห้องครับอันนี้ ตอนนี้คนเฒ่าก็ฮัดหลายรอบแล้วนะครับก็โอเคอยู่นะครับ คืออยู่คืออยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้อยู่ เสียงก็ดีนะครับ เสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเอาไปฮัดนะครับชุดนี้นะครับ ลูกมันก็ ที่ผมแยกไปก็ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ มีคนรับไปดูแลแล้วนะครับ ล่อมันไข่ชุดใหม่นะครับ อ่ะก็มาให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนที่นกผมเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนาวอีหลี วันนี้ก็พามาดูนกนะครับ บางส่วนที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ